สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ ทุกคนครับ ถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วไปเห็นบ้านเมืองของเขาเจริญกว่าเรามากๆเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกจี๊ดๆในใจขึ้นมาแบบ ทำไมบ้านเราไม่เป็นแบบนี้บ้างนะ วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวประมาณนี้แหละ มาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวของนักท่องเที่ยวชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งนะครับ ที่มาเที่ยวเมืองไทย แล้วเขาก็ทำคลิปเปรียบเทียบกรุงเทพกับกรุงมะนิลาบ้านเกิดของเขา พร้อมกับแคปชั่นที่อ่านแล้วรู้สึกได้ถึงความน้อยใจเลยครับว่า เอเชียเหมือนกัน แต่ความจริงมันต่างกัน แค่ประโยคนี้ก็บาดลึกแล้วนะครับ แล้วเรื่องนี้เนี่ยชาวฟิลิปปินส์ด้วยกันเองก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งเห็นด้วยแบบสุดๆ จนอยากย้ายประเทศ มีทั้งคนที่พยายามหาเหตุผลมาอธิบาย เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าดราม่าเล็กๆนี้จะเป็นยังไง และพวกเขาคุยอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากคลิปหนึ่งใน TikTok ของชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งนะครับ ชื่อช่องว่าบิลลี่โดมิงโก เขามาเที่ยวเมืองไทยนี่แหละ แล้วเขาก็ทำคลิปวิดีโอตัวหนึ่งขึ้นมาครับ ในคลิปเนี่ยเขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ แต่ภาพมันเล่าทุกอย่างเลยครับ ช่วงแรกของคลิปเนี่ยเป็นภาพจากในกรุงเทพครับ ถ่ายบนรถไฟฟ้าให้เห็นวิวเมืองที่ดูทันสมัยตึกสูงๆ แล้วก็ที่สำคัญความสะอาดครับ ทุกอย่างดูเป็นระเบียบเรียบร้อยไปหมด แต่พอตัดภาพไปช่วงหลังของคลิปเท่านั้นแหละครับ ภาพก็เปลี่ยนไปที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ทันที ซึ่งภาพที่เขาเลือกมาเนี่ยมันคนละเรื่องกับกรุงเทพเลยนะครับ เป็นภาพความสกปรกกองขยะเกลื่อนเมือง ดูแล้วรู้เลยว่าเขาตั้งใจจะสื่ออะไร และในคลิปนะครับเขาก็เขียนข้อความสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดว่า Same Asia Different Reality หรือแปลเป็นไทยก็คือเอเชียเหมือนกัน แต่ความจริงมันต่างกัน ยังไม่พอครับ ในโพสต์ของเขาเนี่ยเขายังเขียนระบายความรู้สึกอีกว่า อดไม่ได้เลย ที่จะเปรียบเทียบกรุงเทพกับมะนิลา ฟิลิปปินส์ล้าหลังมากจริงๆ ระบบขนส่งของไทยดีกว่าเราแบบคนละเรื่องเลย พอเห็นคลิปก็เข้าใจความรู้สึกเขานะครับ คือคลิปเขาตัดมาให้เห็นภาพชัดเจนมากจริงๆ เอาจริงๆนะครับ ผมว่าเรื่องความสะอาดกับระบบขนส่งมวลชนเนี่ยมันเป็นภาพลักษณ์แรกๆ ที่นักท่องเที่ยวจะเห็นเลยนะครับ แล้วมันก็สร้างความประทับใจได้จริงๆครับ หลังจากที่คลิปนี้นะครับเผยแพร่ออกไปก็แน่นอนครับว่ามีทั้งชาวไทยชาวฟิลิปปินส์เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยครับ แต่วันนี้เราจะพาไปส่องคอมเมนต์ของฝั่งพี่น้องชาวฟิลิปปินส์กันครับ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้างไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยครับ เขาบอกว่ามะนิลากับกรุงเทพมีบรรยากาศคล้ายกันมากนะ แต่กรุงเทพพัฒนาไปไกลเยอะมากเลย หวังว่าฟิลิปปินส์จะไปถึงจุดนั้นได้บ้างเหมือนกัน ท่านต่อมาก็มาแนวชวนคิดนิดนึงครับ เขาบอกไว้ว่า ได้โปรดอย่าเปรียบเทียบเลย แต่ละที่ก็มีลักษณะเฉพาะตัวของตัวเอง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เรามีเหมือนกันนะ คือรัฐบาลที่คอร์รัปชัน มีคนหนึ่งเปรียบเทียบแบบเจ็บๆเลยครับเขาบอกไว้ว่าฟิลิปปินส์ก็คืออินเดียแห่งเอเชียนั่นแหละ แล้วก็มีอีกความเห็นหนึ่งนะครับที่บอกว่าฟิลิปปินส์ก็เหมือนอินโดนีเซียนั่นแหละ ซึ่งคอมเมนต์นี้มีคนฟิลิปปินส์อีกคนมาตอบกลับทันทีเลยครับว่าไม่นะคุณเปรียบเทียบไม่ได้หรอกในฐานะที่ผมเป็นคนฟิลิปปินส์ที่เดินทางบ่อยๆระบบขนส่งของจาการ์ตาดีกว่ามะนิลาเยอะมากมันน่าเศร้านะที่เราถูกทิ้งไว้ข้างหลังจริงๆ ส่วนอันนี้เป็นความจริงจากนักท่องเที่ยวครับเขาบอกไว้ว่ามะนิลามันแย่กว่ากรุงเทพเยอะเลยอันนี้คือความเห็นจากนักท่องเที่ยวนะ ท่านนี้ก็มาเสริมเรื่องบรรยากาศครับเขาบอกไว้ว่าบรรยากาศของกรุงเทพกับมะนิลามันเหมือนกันจริงๆสิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือระบบขนส่งแล้วกรุงเทพก็สะอาดมากด้วยไม่มีขอทานเลยแล้วพวกเขาก็มีวินัยมากเช่นกัน ท่านนี้มองไปถึงเรื่องเศรษฐกิจครับเขาบอกไว้ว่ามันก็ไม่น่าแปลกใจนะพอในแง่เศรษฐกิจพวกเขารวยกว่าเราถ้าเป็นกัมพูชาหรือลาวสิอันนั้นถึงจะน่าแปลกใจจริงๆคอมเมนต์นี้ก็ดูมีความหวังเล็กๆครับเขาบอกไว้ว่าฟิลิปปินส์มีศักยภาพสูงมากนะแต่เรายังคงตามหลังประเทศอื่นๆในเอเชียอยู่ไกลมากเลย ส่วนคนนี้ก็เปรียบเทียบกับเมืองอื่นไปอีกครับเขาบอกไว้ว่าไม่ต้องพูดถึงกรุงเทพหรอกแค่โฮจิมินห์ซิตี้มะนิลาก็เทียบไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นคอมเมนต์จากเพื่อนบ้านชาวมาเลเซียนะครับผ่านมาเห็นเขาบอกไว้ว่านี่เป็นคลิปที่2แล้วนะที่ผมเห็นเรื่องฟิลิปปินส์ในไทยในฐานะคนมาเลเซียก็ไม่มีอะไรนะผมแค่ยอมรับทุกความเห็นเพราะผมก็อยากไปเที่ยวที่นั่นเหมือนกัน ท่านนี้มาแบบเป็นกลางครับเขาบอกไว้ว่าประเทศไทยก็สวยในแบบของเขานะและแน่นอนว่าทุกประเทศก็สวยงามในแบบของตัวเองมีคนหนึ่งสงสัยขึ้นมาว่าทำไมชาวฟิลิปปินส์ถึงชอบเปรียบเทียบกรุงเทพกับมะนิลาตลอดเลยแล้วกรุงเทพก็มักจะโดนคอมเมนต์ในแง่ลบจากเรื่องนี้ตลอด ท่านนี้ก็พูดตรงๆเลยครับว่าขอโทษนะแต่ฟิลิปปินส์กำลังจะถูกทิ้งห่างในหลายๆเรื่องเลย คอมเมนต์นี้นะครับอ่านแล้วรู้สึกเศร้าตามเลยเขาบอกไว้ว่าเราเคยเจริญกว่าเขาอีกนะแต่กลับถูกทิ้งห่างไปไกลมากเลยอยากจะออกจากฟิลิปปินส์ใจจะขาดแล้ว ในขณะที่อีกท่านหนึ่งนะครับให้เหตุผลทางภูมิศาสตร์ว่าแน่นอนมันต่างกันอยู่แล้วประเทศเราเป็นเกาะแต่ของเขาเดินทางทางบกเป็นหลักทุกอย่างมันง่ายกว่าหวังว่าคุณจะเข้าใจนะว่าทำไมเราถึงล้าหลัง อันนี้เป็นความเห็นจากชาวอินโดนีเซียนะครับเขาบอกไว้ว่ามะนิลาบางพื้นที่ก็น่ากลัวนะแต่บอกตรงๆในฐานะคนอินโดนีเซียฉันรักที่นั่นมันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลย ท่านนี้นะครับเคยมาเที่ยวไทย2ครั้งแล้วเขาบอกไว้ว่าเคยไปกรุงเทพเมื่อปี 2016 แล้วก็เพิ่งกลับไปอีกทีปีนี้ทึ่งมากที่เห็นว่าพวกเขาพัฒนาไปได้ไกลขนาดนี้อยากให้เป็นแบบนี้ทุกที่เลย ส่วนท่านนี้ก็ยอมรับความจริงครับเขาบอกไว้ว่าใช่มันน่าเศร้าจริงๆประเทศไทยดีกว่ามากรถอาจจะติดแต่ก็ยังจัดการได้ดีแล้วระบบรถไฟก็เป็นระเบียบสุดๆมีคนแนะนำนะครับให้ไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นด้วยเขาบอกไว้ว่าบางทีคุณควรจะเปรียบเทียบกับกัมพูชาหรือเมียนมาดูนะท่านนี้มาจากมาเลเซียอีกแล้วครับมาแบบขิงนิดๆเขาบอกไว้ว่าทุกคอนเทนต์เลยฟิลิปปินส์แพ้เมืองของผมกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียปี 2025 ส่วนฟิลิปปินส์ยังอยู่ปี 1995 อยู่เลย ท่านนี้มาแบบวิเคราะห์ยาวๆเลยครับเขาบอกไว้ว่าฉันคิดว่าเราสามารถพัฒนาร่วมกันได้นะจริงอยู่ที่ไทยอาจจะทำได้ง่ายกว่าเพราะเป็นแผ่นดินใหญ่ในขณะที่ฟิลิปปินส์ทำได้ยากกว่าเพราะเป็นเกาะผมว่าเรามีความคล้ายคลึงกันก็เพราะในอดีตอเมริกาก็เคยช่วยเหลือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานให้เรามันคล้ายคลึงกันมากผมเชื่อว่าในอีก10 ปีข้างหน้าเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์จะดีกว่าไทยอีกเพราะตอนนี้ไทยโตช้ากว่าที่ควรจะเป็นมาก คอมเมนต์นี้นะครับมองไปที่ภาพรวมของอาเซียนครับเขาบอกไว้ว่าไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน และฟิลิปปินส์มีการปกครองคล้ายกัน มีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกัน และเป็นหนึ่งเดียวกัน เราพัฒนาไปด้วยกัน ซึ่งมันต่างจากพม่า ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ที่มีการปกครองต่างออกไป และยังทำให้อาเซียนแตกแยก ไม่สามัคคีกันอีกด้วย พม่า ลาว กัมพูชา ควรถูกไล่ออกจากอาเซียน ท่านนี้นะครับก็โยงไปถึงเรื่องการเมืองในอดีตเขาบอกไว้ว่าฟิลิปปินส์สกปรกก็ตั้งแต่คอราซอนอากิโนก้าวเข้ามานั่นแหละนั่นคือจุดเริ่มต้นของความตกต่ำของฟิลิปปินส์เลย และคอมเมนต์สุดท้ายครับมาแบบติดตลกนิดๆเขาบอกไว้ว่าถ้าพวกคุณรู้สึกแย่มากๆนะได้โปรดไปเปรียบเทียบตัวเองกับกัมพูชาดูสิมันจะทำให้พวกคุณรู้สึกดีขึ้นได้นะ อ่านคอมเมนต์แล้วนะครับก็รู้สึกหลากหลายอารมณ์เลยนะครับมีทั้งคนที่ยอมรับความจริงว่าประเทศของตัวเองต้องพัฒนาอีกเยอะมากๆมีคนที่พยายามหาเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นอย่างเช่นเรื่องภูมิประเทศที่เป็นเกาะไปจนถึงการโทษนักการเมืองในอดีตส่วนตัวผมมองว่าการเปรียบเทียบมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเวลาเราเห็นสิ่งที่ดีกว่ามันก็เป็นธรรมชาติที่เราอยากจะให้บ้านเราเป็นแบบนั้นบ้างแต่สิ่งสำคัญก็คือการเอาสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไปเป็นแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาต่อไปมากกว่าซึ่งหวังว่าพี่น้องชาวฟิลิปปินส์จะได้รัฐบาลที่ดีมาช่วยพัฒนาประเทศให้ก้าวไปได้อย่างที่พวกเขาหวังนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ช่องดูคอมเมนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ